รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรามาฝึกสมาธิเพื่อเรียกสติให้พร้อมกับการเริ่มทำงานในวันนี้ กับดิฉันกาญจนา อภุสุวรรณค่ะ ในรายการดูดีมีธรรม วันนี้เรามีสิ่งดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมเช่นเคย หลังชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วกลับมานะคะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ช่วงนี้ทำนำบุญข่าวสารงานบุญมารอนำเสนอคุณผู้ชม ผู้ใจบุญใจกุศลกันอยู่แล้ว เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนทั้งหลาย ครั้งหนึ่งในชีวิตตัดลูกนิมิตกสักหนเสริมสวัสดิมงคลเพิ่มลาภผลแก่วงตระกูล เหลืออีกห้าวันแล้ววัดวิศิษฎ์บุญญาวาสได้จัดงานปิดทองฝังลูกนิมิต เพื่อให้เกิดเป็นมิ่งมงคลแก่ท่านทั้งหลายที่ผ่านมาหลายวันนี้ญาติโยมก็มีมามากมายทีเดียวเชียวก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองกรุงเทพมหานครเขตทวีวัฒนาเขตบางแคเขตภาษีเจริญเจ้าหน้าที่อปปรตำรวจบ้านได้ร่วมด้วยช่วยกันและขออนุโมทนาท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เมตตามาเป็นประธาน และหลวงพ่อเจ้าคุณพรหมมณโลกวัดสัมพยาได้เมตตามาเป็นประธานในวันเปิด นี่ก็เหลืออีกห้าวันแล้วญาติโยมทั้งหลาย ปีนี้ก็มีหลายวัดด้วยกันที่จัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตต่างจังหวัดก็มีหลายสิบวัดใกล้ๆวัดวิศิษฎ์บุญญาวาสกับวัดลำโพ วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีญาติโยมไปวัดโน้นแล้วก็มาวัดนี้ไปมาวัดนี้แล้วก็ไปวัดโน้นเพื่อเพิ่มผลคุณงามความดี การปิดทองฝังลูกนิมิตนั้นไม่ใช่ว่าทำกันง่ายๆนะวัดใดวัดหนึ่งสร้างแล้วบางทีเนี่ยบางวัดยังไม่เคยตัดหวายเลยบางวัดสร้างมา ยี่สิบสามสิบ ปี ใช้บวชลูกบวชหลานได้แต่ไม่เคยผูกพัทธสีมาจนกระทั่งสร้างโบสถ์ใหม่แล้วก็ยังมีเพราะฉะนั้นว่าการฝังนี้เป็นของหายากเราใส่บาตรกันได้ทุกวันทอดผ้าป่ากันได้ทั้งปีทอดกฐินสามัคคีกันได้ปีละหนแต่ว่าตัดหวายลูกนิมิตนี้ชาติหนึ่งสองชาติสามชาติอาจไม่ได้ทำเลยถ้าใครพลาดโอกาสวันที่สิบห้าที่จะถึงนี้ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปถึงบ่ายสามโมงนั่นคือพิธีตัดหวายรอบอุโบสถทั้งหมดเหลือในใจกลางอุโบสถซึ่งจะมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้เมตตามาเป็นประธานตัดหวายลูกนิมิตและเป็นประธานผูกสีมาก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมทั้งหลายมากราบมาไหว้หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จมากราบมาไหว้บูชาพระปฏิมากรประธานมาปิดทองลูกนิมิตทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเก้าลูกด้วยกันทำให้เกิดเป็นพลังอันเป็นมงคลแก่พวกเราทั้งหลายญาติโยมบางคนถามว่าทำไมมากมายเหลือเกินไม่มากไม่มายหรอกโยมนี่ถือว่าธรรมดา โบสถ์หลังนี้สำเร็จได้ก็อาศัยคุณโยมทั้งหลายนั่นแหละช่วยกัน บัดนี้สำเร็จแล้วอาตมาภาพและคณะสงฆ์คณะญาติโยมกรรมการทุกท่านก็ช่วยกัน ทุกลูกมีสแลกมีหวายมีมีดมอบให้ญาติโยมทั้งหลายตัดตกหลุมนะโยมนะไม่ใช่ตัดคนละเส้นสองเส้นไม่ใช่ตัด ตกหลุมเลยใครเป็นเจ้าภาพก็ตัดตกหลุมเลยนะแล้วก็ก่อนตัดก็อธิษฐานให้ดีตัดทุกข์ตัดโศกตัดโรคตัดภัยตัดเคราะห์อัปมงคลทั้งหลายให้วินาศสันติไปณกาลบัดนี้เมื่อลูกนิมิตถึงหลุมตั้งตุบนะกายโยมก็ปรารถนาให้มั่นคงถาวรนะมั่นคงเกิดที่ใดทิศใดมั่นคงอย่างนี้ข้าพเจ้าทำบุญอย่างนี้ขอให้พระเจ้าจงเจริญในพระศาสนาให้ฐานะบ้านของข้าพเจ้าจงมั่นคงรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ขึ้นไปมีขอบอาณาเขตมีที่ดินเป็นเขตเป็นขั้นเพื่อจะได้เอาไว้ดำเนินชีวิตของเราสืบต่อไปหากผู้ใดจะปรารถนาหลุดพ้นจากห่วงวัฏฏะสงสารก็ปรารถนานะตัดขาดขอให้พระเจ้าพ้นกิเลสทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด หากว่ายังไม่หมดกิเลสให้ข้าพเจ้าได้พบพระพุทธศาสนาพบพระพุทธเจ้านะเหมือนกับร้อยด้ายใส่เข็มเข้าไปใน ในอุโบสถนะเขาจะเอากลุ่มด้ายทิ้งไปก้นหลุมปลายเข็มก็เสียบที่ปากหลุมปรารถนาว่าเกิดชาติใดพบใดได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มีปัญญาเฉียบแหลมดังแท่งเข็มมีอายุยืนยาวดังเส้นด้าย แล้วก็ปรารถนาทั้งหลายก็ตั้ง จิตให้มั่นคงรักษาศีลห้าให้มั่นคงก่อนปิดทองสมาทานศีลห้าก่อนเข้าโบสถ์รับรองญาติโยมทั้งหลายจะโสดสวัสดีหมายถึงว่าจะเกิดสว่างความสวัสดีแก่ชีวิตของตนอย่างแน่นอนจึงขออำนวยพรญาติโยมทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญด้วยทั่วกันขอเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม